ผู้ชายที่ชื่อว่าพ่อ ผู้ชายคนนี้ เป็นผู้ชายที่ ดีเลิศประเสริฐสีที่สุดในชีวิตของเราคือผู้ชายที่ชื่อว่าพ่อ ผู้ชายคนนี้ยอมลำบากตรากตรำเพื่อเราได้ ผู้ชายคนนี้ยอมทุกข์ยอมยาก ตรากตรำเพื่อเราได้ ผู้ชายคนนี้ในนามที่เป็นหัวหน้าครอบครัว ถ้าลูกและเมีย ลำบากแล้วผู้ชายคนนี้จะมองหน้าใครได้ ผู้ชายคนนี้จึงยอมลำบากตรากตรำทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีต้องหาไม่มาก็ต้องกู้ ถามว่าผู้ชายคนนี้ทำเพื่อตัวเองหรือเปล่า นาคเอ๋ย เปล่าเลยลูก ทำเพื่อลูกและเมีย ผู้ชายคนนี้ยอมทำงานงอกงอกงอกหามรุ่งหามค่ำ ทำกิจการทำการค้าทำการขายปลูกผลไม้รากไม้ ทำกิจการต่างๆเอาไว้ให้ใครเอาไปได้หรือเปล่าเปล่าเลยลูก ก็เอาไว้ให้ลูก ผู้ชายคนนี้ยอมลำบากเพื่อเราทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว กำเนิดเกิดมาแล้วลูก ถามนาคโชคสักนิดหนึ่ง โชคเอ้ย โชคมองหน้าผู้ชายคนนี้สักหน่อยสิลูก โชคเคยเถียงผู้ชายคนนี้หรือเปล่า โชค เคยเถียงผู้ชายคนนี้ไหมลูก นาคยอมรับ อย่างลูกผู้ชายว่าเคย นาคเคยตะคอกขู่ใส่ผู้ชายคนนี้หรือเปล่า เวลาที่ขออะไรไม่ได้อย่างใจ เคยทำตะบึงตะบอนใส่ผู้ชายคนนี้หรือไม่ นาคเอ้ย นาคเคยทำไม่ดีกับผู้ชายคนนี้มาในอดีตให้มันผ่านไปลูก วันนี้เราจะบวชแล้ว พ่อดีใจที่สุด ที่ลูกได้มีโอกาสที่จะได้นุ่งห่มชายผ้าเหลือง พ่อจะได้สะพายบาตร พ่อจะได้ถือตาลปัตรในฐานะที่เป็นพ่อของ นาค พ่อเคยไปร่วมงานบวชคนอื่น เคยนึกหวังในใจสักวันหนึ่งเถอะ ฉันจะมีโอกาสได้บวชลูกชายกับเขาบ้าง สักวันหนึ่งเถอะฉันจะได้สะพายบาตรถือตาลปัตรเดินรอบอุโบสถในฐานะที่เป็นพ่อนาคบ้าง สักวันหนึ่งเถอะฉันจะได้เป็นเจ้าภาพบวชลูกชายกับเขาบ้างแกก็หวังอย่างนั้น วันนี้นาคทำให้พ่อ สมความมุ่งมั่นปรารถนาแล้วลูก นาคขยับเข้าไปใกล้ๆยกคุณพ่ออีกสักนิดนะลูก นาคมองหน้าพ่อให้เต็มตา นาคเคยเถียงผู้ชายคนนี้ใช่ไหมลูก นาคเข้าไปใกล้ๆท่านแล้วบอก พ่อครับสิ่งที่ผมเคยเถียง สิ่งที่ผมเคยดื้อ สิ่งที่ผมเคยทำให้พ่อคนนี้หนักใจ ต่อไปนี้ผมให้สัญญา อย่างลูกผู้ชายว่า ผมจะไม่ทำให้พ่อเสียน้ำตาเพราะการกระทำของผมอีกแล้ว ผมจะไม่ทำให้พ่อร้องไห้เสียใจเพราะการกระทำของผมอีกต่อไป แล้วเข้าไปก้มลงกราบที่ตักของพ่อ บอกพ่อครับลูกขอโทษ นาคบอกพ่อให้พ่อได้ยินนะลูก นาคบอกพ่อสิลูกพ่อครับผมขอโทษ แล้วกราบลงที่ตักพ่อลูก อโหสิกรรมังพ่อเอามือ ลูบหลังลูกชาย ให้โอโหสิกรรมังแก่ลูกชายคนนี้ด้วย อย่าได้เป็นบาปเป็นโทษเป็นภัยแก่ลูกชายที่จะบวชในวันนี้เลย นาคเอ้ย พ่อไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียดลูกชายคนนี้ได้ลงดอกลูก ดีชั่วก็ลูกผิดถูกก็เลือด หน้าร้อนพ่อก็ทนหน้าฝนพ่อก็ทำ นาคเอ้ย เงยหน้าขึ้นอีกครั้งสิลูก ผู้ชายคนนี้ให้ชีวิตเรามา ทำเพื่อเราทุกสิ่งทุกอย่าง ยอมเหนื่อยยอมเหน็ดส่งเสียให้เราได้ศึกษาเล่าเรียน พ่อจะเรียนมาน้อยก็ช่างมันเถอะขอให้ลูกฉันเรียนสูงๆน่าเคยขอบคุณผู้ชายคนนี้บ้างหรือเปล่าลูก มองหน้าพ่อและบอกพ่อครับผมขอบคุณครับพ่อ ที่ให้ชีวิตผมมาและให้การเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ บอกพ่อสิลูกพ่อครับผมขอบคุณครับพ่อ แล้วก็กราบลงที่ตักพ่ออีกคำรบสองลูก พ่อเอามือลูบหลังลูกชาย นาคเอ้ย ตักอันนี้อบอุ่นที่สุดคือตักของพ่อนะลูก แล้วนาคเงยหน้าขึ้นอีกครั้งหนึ่ง นาครักผู้ชายคนนี้หรือไม่ โชครักผู้ชายคนนี้หรือเปล่า นาคเข้าไปใกล้ๆพ่อ บอกให้พ่อได้ยินพ่อครับผมรักพ่อ บอกพ่อสิลูก แล้วนาคก็กราบลงที่ตักพ่อ แล้วก็เข้าไปกอดเอวของพ่อเอาไว้ซบที่ตักพ่อลูกกอดซบลงที่ตักพ่อ ถ้านาคเมื่อยก็หมอบลงที่ตักพ่อได้เลยนะลูกกอดเอวพ่อเอาไว้ อยากจะให้นาคได้ฟังบทประพันธ์ของพ่อ สักบทประพันธ์หนึ่งที่ท่านประพันธ์ไว้น่าฟังว่า พ่อ คนนี้นั้นมีแต่หาย โลกใช่ไหมไม่เคยให้พ่อ อยากได้ อะไร ให้ ไม่รีรอ ให้ลูกมากแท้นอ ให้พ่ออีกหรือพ่อคน พ่อ คนนี้นั้นมีแต่หาย ขอโลกยิ่งชา อย่ามองเหมือนพ่อเป็นหุ่น ลูกได้กำไร รู้ไม่ใคร ขาดทุน ดอกเบี้ยความรักสิ้นสุด ต้นทุนพอมองไม่เห็น บาง ครั้งโลกทำเหมือนมีหัวใจ พ่อแอบร้องไห้ ดวงใจ ของพ่อช้ำเป็น ให้โลกหมดแล้วพ่อไม่แคล้วต้องลำเค็ญ หรือเป็นเวร ของพ่อ เคยตามราวี พ่อ วันนี้พ่อก็ยังหาย พ่อดีใจ ลูกช ยมาบวชให้พ่อ ให้ความจริงใจ ให้ความรักอย่ารีรอ พอให้ลูกมากจริงหนอ ไม่รักพ่อเลยเรนาคเอ๋ย บาง ลูกทำเหมือนพ่อไม่มีหัวใจ พ่อแอบร้องไห้ ดวงใจพ่อก็ช้ำเป็น ให้ลูกหมดแล้วพ่อไม่เคลวต้องลำเค็ญ หรือเป็นเวร พ่อเราที่เฝ้าพนอ พ่อ วันนี้พ่อก็ยังหาย พ่อดีใจ ลูกชายมาบวชให้พ่อ ให้ความจริงใจ ให้ความรักอย่ารีรอ พอให้ลูกมากจริงหนอ ให้พ่อ บางเถิดลูกเอ๋ย